สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญพาเพื่อนๆมาชมตลาดนัดกลางแจ้งค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนี่ก็จะมีตลาดนัดกลางแจ้ง มีเสื้อผ้าของใช้ในบ้านมีทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม เพิ่งจะ เดินเข้ามายี่ถ่ายให้ก่อน ถ่าย ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมก่อนเดี๋ยวแม่เพ็ญจะ จะดูข้าวของที่หลังค่ะ Snebruk Market หน้า ร้อนก็จะมีงานอย่างนี้ค่ะ หน้าหนาวก็จะไม่มีให้ชมเท่าไหร่ ที่นี่ก็มี แค่ปีละครั้งเองค่ะ หน้าร้อนมา ถึงจะมีงานนี้ โอ้ย แม่เพ็ญก็มักจะมาดูค่ะ ก็ไม่ไม่ได้ดูทุกปี ไม่ได้มาทุกปี วันไหนว่าง มันพอดีก็จะมาถ่ายค่ะ มันเป็นตลาดนัดต่างประเทศ มีเยอะอยู่ค่ะ เยอะเลย เครื่องเพชรเครื่องพลอย ของอยากของกินก็มีค่ะ โอ้มีทาหน้าด้วย มีทาหน้าด้วยสงสัยคนไทยค่ะ เขาเรียกว่า paint face paint หรือว่า ทาสี เดี๋ยวมันก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม แล้วเดี๋ยวเราก็จะ จะเริ่มดูของค่ะ ถ่ายก่อน ตอนนี้ยังไม่ ไม่ซื้ออะไร คือ control ก่อนค่ะ มีเครื่องกระเป๋า เครื่อง เออ เครื่องแหวน เครื่องเพชร บรรยากาศดีจริงๆเลย เอ้ย บรรยากาศดี ขายของถูกๆค่ะ แล้วก็มีการนั่งทานอาหาร เอ้ย เอสวีนะ นี่ร้านอาหาร โอ้ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวแม่จะดูสักหน่อยค่ะ ไปหาอะไรกินก่อนปะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าหิวค่ะ โอ้ย น่าดูมากเลย ไหนสักไหน เครื่องแหวน มาทานอาหารกันค่ะ ช้อน ช้อนเล็กนิดเดียว ช้อนของว่าง นิดเดียว มินิค่ะ ช้อนก็ส้อมมินิ น่ารักมากเลย เป็นร้านค้าใหม่ที่ไม่เคยมา พอเข้ามาร้านเขาก็หาโต๊ะให้ แล้วก็เอา ป๊อปคอร์นมาให้เลยค่ะ แล้วก็สั่งอาหาร สั่งทางอินเทอร์เน็ต สมัยนี้ผ่านเน็ตหมดเลยค่ะ ตอนนี้ลูกสาวกำลังจะสั่งอาหารให้แม่ทานค่ะ ว้าว อุ้ย เสีย โอ้ย skal sette opp i den.
Mm.
Er ikke for høy?
Du har lavere.
Ja, kan ha litt lavere. เอาลงข้างล่างเอาลงข้างล่าง เออเอาลงข้างล่างลูกมันสูงไป ได้ไหม เออโอเค มีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ อืม น่าทานมากเลย น่าทานมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ